สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวงนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2568 1. การส่งเสริมและยกระดับภูมิปัญญาด้วยแนวคิดสร้างสรรค์ 2. การขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและแก้ไขปัญหายาเสพติด 3. การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา โดยมีบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนงาน คือ นางสาวเพ็ญโฉมศรีแสดพัฒนาการอำเภอ
รายได้เกิดขึ้นอาจจะเป็นการ รายได้เกิดขึ้นมีอะไรอ่ะอาจ จะไม่มากแต่ว่าพอที่จะ อยู่ได้อะไรประมาณแต่ถ้าแปลงไหนที่ดำเนินการแล้วมันอยู่ที่เจ้าตัวเนาะเจ้าของแปลงถ้าเจ้าของแปลงเป็นคนที่ ขยันหรือว่ามีความรักเนาะเขาเรียกว่าพวกน้องนาอยู่ที่ใจรักว่าถ้าตัวเอง
นายสมชายคุ้มทรัพย์ประธานเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอชุมพวง
พช ซึ่งท่านก็ต้องติดตาม ท่านติดตามแปลงของเราแล้ว แล้วทางสตงก็มาติดตาม ถึงท่านด้วย ท่านก็ต้องดูแล ผมในฐานะประธานนี่ มีความรู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นปัญหา ก็อยากจะ
การดำเนินงานในพื้นที่ทำให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน 4. การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 5. การขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวงขอบพระคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานตลอดมา
สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย รวมน้ำใจส่งไปให้เหล่าผู้กล้า ขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา ชาติศาสตร์กษัตริย์รักษาอยู่สืบไป